สวัสดีครับผมนายสุรเพชร นิวงษา รหัสนักศึกษา 63311031005 7 นะครับ จากโจทย์ที่อาจารย์ให้ก็คือ ให้มาพิสูจน์ว่าอินทิเกรต1ไป2บวกอินทิเกรต2ไป3นะครับ จะได้เท่ากับอินทิเกรต1ไป3หรือเปล่านะครับ จากโจทย์ที่อาจารย์ให้มาครับก็คือ1อินทิเกรต1ไป2ครับ โจทย์ของมันก็คือ 3x กำลัง2บวก 4x บวก1บวก 3 x กำลัง2ลบ 5x บวก x กำลัง3บวก3บวก x กำลัง2ลบ x นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเหมือนด้านบนนะครับ ก็คืออินทิเกรต2ไป3นะครับ โจทย์ก็เหมือนกันเลยนะครับ ผมจะไม่พูดนะ จากนั้นเราก็มาพิสูจน์อันนี้เลยนะครับผม โดยการที่เราอินทิเกรตก่อนนะครับ อินทิเกรตนะครับ3x กำลัง2ก็จะได้เป็น 3x กำลัง3ส่วนด้วย3นะครับ ก็เอามาอินทิเกรตธรรมดาเลยนะครับผม ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดให้ก็ได้ 3x กำลัง3ส่วน3ส่วนด้วย3นะครับ บวก 4x กำลัง2ส่วน2นะครับ บวก 1x บวก 3x กำลัง3ส่วน3นะครับ ลบ 5x กำลัง2ส่วน2บวก x กำลัง4ส่วน4บวก 3x บวก x กำลัง3ส่วน3ลบด้วย x กำลัง2ส่วน2นะครับ เมื่อเราอินทิเกรตเสร็จแล้วก็อะไรตัดได้ก็ตัดไปครับ3ตัด3 3ตัด3นะครับ จากนั้นด้านล่างนะครับ เราก็มาหาค่าของ1ไป2นะครับผม โดยที่การเราก็จะหา b ก่อนนะครับ b ก็คือ2นะครับ ก็เอาเลข2นะครับมาแทนค่าของ x นะครับ ก็จะได้เป็นตามนี้เลยนะครับผม มาใส่ x ครับ ใส่ x ใส่ x ใส่ x ก็จะได้ตามข้อนี้เลยนะครับผม ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับผม ก็คือ a นะครับ b ลบ a ก็คือเลข1นะครับผม เอาเลข1มาแทนค่าของ x ก็จะได้ค่าประมาณนี้เลยนะครับผมจะไม่พูดนะ แล้วก็ จากนั้นเราก็มารวมค่านะครับช่องนี้ก็คือค่าของ b คือค่านี้นะครับผม ก็จะได้เป็น8บวก8บวก2บวก8ลบ10บวก4บวก6บวก8ส่วน3ลบ2นะครับ อันนี้คือค่าของ b นะครับ แล้วก็เอามาลบกับค่าของ a ก็คือค่าของ a ที่เรารวมจากอันนี้นะครับผม ก็จะได้เป็น1บวก2บวก1บวก1ลบ5ส่วน2บวก1ส่วน4บวก3บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน2นะครับ เมื่อ2ค่านี้นะครับมารวมกันก็จะได้เป็น 80ส่วน3นะครับ ลบด้วย67ส่วน12นะครับ ก็ได้เท่ากับ253ส่วน12นะครับ อันนี้คือค่าของ 1 ไป 2 นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะหาค่าของ 2 ไป 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เอาโจทย์มาอินทิเกรตนะครับ โจทย์อันนี้มาอินทิเกรต มันก็จะได้เป็นตัดอะไรมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา b นะครับ b ก็คือ 3 เอา 3 มาแทนที่ของ x นะครับ มันก็จะได้เป็น 3 กำลัง 3 บวก 4 3 กำลัง 2 ส่วน 2 นะครับ โจทย์ก็ประมาณเดิมเลยนะครับ เอามาแทนที่ของ x นะ แล้วก็เอามาลบกับ a นะครับ a ของข้อนี้ก็คือ 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา 2 มาแทนที่ของ x นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ แทนที่ของ x ของทุกตัวนะ 2 ข้อนี้นะครับ b นะครับ เมื่อรวมกันหรือหาค่านะก็จะได้เป็น 351 ส่วน 4 นะครับ ลบด้วย 80 ส่วน 3 ครับ 80 ส่วน 3 คือค่าของ a นะครับ ก็จะได้เท่ากับเป็น 733 ส่วน 12 ครับ อันนี้คือค่าของอินทิเกรต2ไป 3 นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับว่า 1 บวก 2 ก็จะเท่ากับ 253 ส่วน 12 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 733 ส่วน 12 นะครับ ก็จะได้เท่ากับเป็น 493 ส่วน 6 นะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็มาดูว่าอันนี้นะครับก็เราก็จะมาหาค่าของ 1 ไป 3 นะครับ ซึ่ง 1 ไป 2 หรือ 2 ไป 3 เราหาค่าได้แล้วนะครับ เราก็มาหาค่าของ 1 ไป 3 1 ไป 3 ใช่ไหมครับ เรารู้ 3 หรือยังครับ เราหาแล้วนะครับ 3 ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ คือ 351 ส่วน 4 นะครับ ส่วน 1 เราหาได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ 1 ก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งเราหาแล้วก็จะเอามาใส่นะครับ b ลบ a นะครับ มันก็จะได้เท่ากับเป็น 493 ส่วน 6 นะครับ อันนี้คือ 1 ไป 3 นะครับ จากนั้นเราก็มาพิสูจน์ว่า 1 อินทิเกรต1ไป 2 บวกอินทิเกรต2ไป 3 ก็ได้เท่ากับ 493 ส่วน 6 นะครับ ส่วนอินทิเกรต1ไป 3 มันก็จะได้เท่ากับ 493 ส่วน 6 นะซึ่งก็คืออินทิเกรต1ไป 2 บวกอินทิเกรต2ไป 3 นะครับ จะมีค่าเท่ากับเป็นอินทิเกรต1ไป 2 นะครับผม